เจริญพรยามบ่ายทุกๆคนนะ มาปฏิบัติร่วมกันนะในภาคบ่าย นะวันพระ แรมแปดค่ำ นะช่วงบ่าย ก็เป็นกิจกรรม นะที่เราเน้นการปฏิบัติ นะทางจิตโดยตรง นะจะไม่มีการนำไหว้พระสวดมนต์อะไร นะก็เป็นการใช้เวลา มาอยู่กับตัวเอง นะมาอยู่ในขอบเขต นะตีกรอบเอาไว้ นะให้จิตของเราเนี่ย นะฝึกให้จิตของเรามัน มาอยู่ตรงนี้ นะ แทนที่จะ ปล่อยไปตาม อำเภอใจ นะปล่อยไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติที่ นะเหมือนลิงนะ นะถ้าเราปล่อยลิงไปตามธรรมชาติ นะมันก็ ออกไปท่องเที่ยว นะออกไปกระโดดโลดเต้น นะไปชื่นชมกับ สิ่งต่างๆภายนอก นะซึ่ง นะ เราก็ ปล่อยเจ้าลิงตัวนี้กันมานานละ นะเพราะฉะนั้นสองชั่วโมงโดยประมาณนับจากนี้ นะเราจะฝึกใหม่ นะมาฝึกให้เจ้าลิงตัวนี้ มันกลับมาอยู่ ตรงนี้ นะมาอยู่ในขอบเขต ของร่างกายของเรา นะแล้วก็แคบลงมา ให้มันมาอยู่กับลมหายใจ นะอย่าให้มันออกไปเกินกว่า ร่างกาย แล้วก็ลมหายใจ ให้ร่างกายหายใจไปตามธรรมชาติ นะ ร่างกายทำงานไปตาม ตามเรื่องตามราวของมัน นะเราไม่ต้องไปทำอะไรกับร่างกาย แต่จิตของพวกเรา นะความสนใจ การใส่ใจเนี่ย ให้มันมาอยู่กับลมหายใจ นะ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงลมหายใจ นะไม่ต้อง พยายามให้ลมหายใจเป็นแบบใดแบบหนึ่ง เราจะใช้จิตของเรา ดู เฉยๆนะดูร่างกายหายใจ ลมหายใจไหลเข้า ก็แค่รู้ว่าลมกำลังไหลเข้า ลมหายใจไหลออก ก็แค่รู้ว่าลมกำลังไหลออก นะรู้เฉยๆนะไม่มีการปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติม นะไม่อยากให้ลมหายใจเป็นแบบไหน นะมันจะเป็นแบบไหนก็ได้ นะเราจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เราก็แค่รู้นะตามรู้มันไป ลมเข้าก็รู้ ลมออก ก็รู้ นะ นะรู้ไปเรื่อยๆนะให้มันต่อเนื่อง ทีนี้เวลาเราดูลมหายใจไปเรื่อยๆนะ ถ้าเรายังมีสติ นะระลึกรู้อยู่ แล้วลมหายใจก็ ไหลเข้าไหลออกไปเรื่อยๆนี้ นะก็ ใช้ได้นะถือว่าเป็นสภาวะ ปกติ มีสติระลึกรู้อยู่ แต่พอนั่งไปนานๆนะหรือบางคนนั่งไปไม่นาน นะมันก็จะหายไป นะแวบออกไป นะจากที่รู้ลมอยู่ดีๆมันก็ ไปปรากฏอยู่ในโลกของความคิด นะหรือไม่ก็ความคิด ผุดปรากฏขึ้น ต่อหน้าต่อตา นะทั้งทั้งที่เรา กำลังดูลมหายใจอยู่ นะเราไม่ได้เป็นผู้คิด นะแต่มีจิตที่มันผุดความคิดขึ้นมาของมันเอง นะ อันนี้บางคนก็รู้ทัน ว่าจิตผุดความคิดขึ้นมา ต่อหน้าต่อตา บางคนก็รู้ไม่ทัน นะ รู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง ก็คิดไปนานแล้ว นะ อันนี้ต้องเข้าใจว่าเป็นธรรมดานะ เป็นเรื่องปกติ นะ จิตเขาก็เหมือนลิง อย่างที่ได้บอกไป นะ เขา ธรรมชาติของเขาเนี่ย นะ เขาชอบอยู่ข้างนอก นะ เขาชอบเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆ นะ ชอบเกาะกิ่งไม้ แล้วก็เปลี่ยนจากกิ่งหนึ่ง ไปอีกกิ่งหนึ่ง นะ เกาะไปเรื่อยๆ นะ ไม่หยุดอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานๆ นี่คือธรรมชาติของลิง แต่เรา ต้องการให้เขาอยู่นิ่งๆ นานๆ มันก็ฝืนธรรมชาติของเขา นะ ทีนี้ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้ว เราก็จะไม่โกรธเขา นะ เราจะไม่โกรธเจ้าลิงตัวนี้ นะ เพราะว่า มันคือธรรมชาติของเขาเนี่ย นะ เราจะไปโกรธเขาได้อย่างไร นะ ลิง ก็มันก็คือลูกของเรา นะ คือตัวเราเองนี่แหละ นะ เราสั่งสม เราเกือบเกือบจะเหมือนว่าเราฝึกเข้ามาแบบนั้น นะ เราปล่อยให้เขาท่องเที่ยวอยู่กับโลกภายนอกมานานแสนนาน นะ อยู่ๆจะจับเขามาขังอยู่ในกรง นะ ใครจะไปยอม นะ นะ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติ นะ เราก็จะ เข้าใจเขานะ เข้าใจธรรมชาติของเจ้าลิงตัวนี้ นะ แล้วก็ค่อยๆฝึกเขา นะ ค่อยๆพาเขากลับมานะ ทุกครั้งที่ ระลึกได้ว่า มันออกไปอีกแล้วนะ ก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่ นะ พาเขากลับมาอยู่ตรงนี้ อยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆ จะกี่ครั้งที่เขาออกไป เราก็ไม่ว่า ไม่โกรธ ไม่รำคาญนะ ยอมรับเขาได้ นะว่าเขาเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็พาเขากลับมา ด้วยความ อ่อนโยน ด้วยความเมตตา ด้วยความสุขที่ได้อยู่กับเขานะพาเขากลับมาอยู่ตรงนี้ มีความสุขที่เขากลับมานะเริ่มต้นดูลมหายใจใหม่ นะ นะสนุกกับการฝึก นะถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องง่าย นะแต่ เราก็ นะเราเราพอใจ เรามีฉันทะ นะที่จะฝึกเขาด้วยความอดทน นะ นะการปฏิบัติในช่วงแรก มันก็มีแค่นี้แหละนะ ต้องรักษาความอ่อนโยน รักษาความสนุก ความสุขในการปฏิบัติให้ได้ นะถึงแม้มันจะยังไม่เกิด ความสงบอะไรก็ตาม ถึงแม้มันจะยังไม่เกิดความรู้สึกพิเศษอะไรขึ้นก็ตาม เราก็จะยังคง ฝึกอยู่ ปฏิบัติอยู่ นะระลึกได้อยู่ นะ นี่แหละช่วงแรกก็ต้องเอาชนะตรงนี้ไปให้ได้นะ นะใช้เวลาสองชั่วโมงนะค่อยเป็นค่อยไป นะเอาเท่าที่ทำได้ อดีตที่ผ่านไปแล้วเคยได้ประสบการณ์ทางจิต จะดีวิเศษแค่ไหน มันก็ผ่านไปแล้วนะ ไม่สามารถ เรียกกลับคืนมาได้ อนาคต จะเป็นอย่างไร ก็ยังไม่รู้นะ เราไม่คำนึงถึงมัน เราจะอยู่แต่กับปัจจุบัน อยู่ไปทีละขณะ ทีละลมหายใจ นะหนึ่งลมหายใจที่ไหลเข้า แล้วเรามีสติระลึกรู้ แค่นี้ก็พอแล้วนะสำหรับ ขณะปัจจุบันนี้ แล้วเราก็อยู่กับปัจจุบันให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะแค่นี้แหละ นะ ความทุกข์จะไม่เกิดขึ้นเลย นะถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ยอมรับ สภาวะที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆนะแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว นะ นะฉะนั้นใช้เวลาเต็มที่สองชั่วโมงในการปฏิบัติอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีสัญญาณพักเบรกในเวลาสามโมงหนึ่งครั้ง นะผู้ที่ต้องการพักก็ลุกไปช้าๆเปิดปิดประตูเบาๆนะ ทำให้มีเสียงน้อยที่สุด นะส่วนผู้ที่ต้องการปฏิบัติต่อเนื่องนะเราก็อยู่กับลมหายใจไปให้ต่อเนื่องจนถึงเวลาสี่โมงเย็นนะ นะปฏิบัติกันไปนะเจริญพร